ก่อนรับชมคลิปนี้ อย่าลืม กดติดตาม กดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ให้กับช่องของเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
เรื่องวิญญาณยังอยู่ คงจะจำกันได้ว่าเราเป็นนักร้องอยู่ที่บางแสนค่ะ ส่วนเรื่องนี้ก็เป็นอีกเรื่องที่เกิดขึ้นจริงกับพนักงานในร้านอาหารแห่งหนึ่งที่เราไปร้องเพลงประจำ เราได้ฟังจากคนสนิทอีกที และจากปากแฟนผู้ตายเองเลยค่ะ เรื่องมีอยู่ว่า แบงค์กับอุ้มนาม สมมุติเป็นพนักงานในร้านอาหารที่เราร้องเพลงอยู่ ทั้งคู่เป็นแฟนกัน อุ้มเป็นพี่อาส่วนแบงค์อยู่บาร์เครื่องดื่ม ร้านที่เราทำงานจะมีสองสาขา สาขาแรกอยู่บางแสน สาขาสองอยู่ชลบุรี แบงค์กับอุ้มประจำที่อยู่ที่สาขาชลบุรี แต่จะมาช่วยสาขาบางแสนบ้าง มีอยู่ช่วงหนึ่งแบงค์ไม่ได้เข้ามาที่ร้านเลย จนวันหนึ่งที่เราไปทำงานตามปกติ ก็ได้ยินคนในร้านพูดกันประมาณว่าแบงค์ผูกคอตาย สาเหตุเพราะทะเลาะกับอุ้ม ส่วนอุ้มก็หนีไปต่างจังหวัด ไม่ติดต่อมาเลย พอมาย้อนดูในคืนก่อนตาย แบงค์กินเหล้ายันเช้า และโพสต์ลงเฟซบุ๊กว่ากินเหล้าอยู่ ต่อมาพี่สาวแบงค์เข้ามาคอมเมนต์ว่ากินแต่เหล้านะ ดูแลตัวเองบ้างแบงค์ก็ตอบกลับว่าผมกินวันนี้วันสุดท้ายแล้วครับ เดี๋ยวตายผมก็ไม่ได้กินแล้ว วันที่โพสต์นั้นตรงกับคืนวันอังคาร แล้วแบงค์ก็ผูกคอตายราวๆช่วงเช้าต่อมานั่นเอง ที่พอรู้เวลาเพราะก่อนตายแบงค์ได้โทรออกหาเพื่อนคนหนึ่ง แต่เพื่อนคนนั้นไม่ได้คนรับสาย เรื่องที่แบงค์ผูกคอตายในห้องน้ำที่หอพักนั้นไม่มีใครรู้เรื่องเลยพอย้อนเรื่องราวกลับไปก่อนหน้านั้น แบงค์ที่ไม่ได้เข้ามาทำงานหลายวัน เจ้าของร้านเลยต้องโทรตาม แต่แบงค์ก็ไม่รับสาย ให้คนไปดูที่หอก็เห็นมอเตอร์ไซค์จอดอยู่ แต่ห้องปิด ช่วงนั้นอุ้มเองโทรหาก็ไม่รับสาย อุ้มเลยไปหาที่หอ ขอห้องดูก็เหมือนไม่มีใครอยู่ เห็นแต่เห็นมอเตอร์ไซค์จอดอยู่เหมือนกันจนวันหนึ่ง เพื่อนเพื่อนพนักงานที่ร้านสามสี่คน พากันไปหาแบงค์ที่หอ แต่พวกเขาไม่รู้ว่าอยู่ห้องไหนของชั้นซีเลยเดินเดินไปดูแต่ละห้อง และคอยเรียกแบงค์แบงค์แบงค์แต่พอถึงห้องหนึ่ง ระหว่างที่กำลังเรียกอยู่นั้น จู่ๆประตูของห้องข้างๆก็มีเสียงลูกบิดดังขึ้นแกรกเสียงประมาณว่าปลดล็อกห้องนะคะ ทุกคนได้ยินหมดเลยเดินมาดู ประตูบ้านนั้นแง้มออกมา แต่ยังเปิดเข้าไปไม่ได้ เพราะคล้องโซ่ด้านในอีกที มองเข้าไปก็ไม่มีวี่แววว่าจะมีคนอยู่ ตอนนั้นทุกคนได้กลิ่นเหม็นโชยออกมาด้วย แต่ก็ทำอะไรไม่ได้เลยกลับไป หลังจากวันนั้นที่หอพักกลิ่นมันเริ่มแรงขึ้นทุกวันวันจากชั้นสี่ลงไปถึงชั้นหนึ่งเจ้าของหอเห็นท่าไม่ดี จึงได้แจ้งให้หน่วยกู้ภัยมาดู กู้ภัยก็มาพังประตูเข้าไป สุดท้ายไปเจอผู้ชายผูกคอตายในห้องน้ำโดยผูกเชือกไว้กับพัดลมระบายอากาศ ไม่สวมเสื้อ สวมแค่บ็อกเซอร์ และนั่งอยู่บนชักโครก ผู้ตายรูปร่างสูง และตัวใหญ่ สภาพศพขึ้นอืดมาหลายวันแล้วทำให้ไม่สามารถเปิดประตูเข้าไปเอาศพออกมาได้ เพราะศพที่ขึ้นอืดขวางประตูไว้ทำอย่างไรก็พังประตูไม่ได้ ตั้งแต่บ่ายโมงจนห้าโมงเย็น สุดท้ายต้องจุดธูปบอกว่าจะพากลับบ้านนะ ถึงพังประตูได้ สรุปคือตายวันอังคาร แต่มาเจอศพวันจันทร์ของอาทิตย์ถัดมา แต่ช่วงอาทิตย์ก่อนหน้าจะเจอศพนี่สิ คนในหอไม่มีใครรู้เลยว่าแบงค์ผูกคอตาย ห้องข้างๆบอกว่ากลางคืนก็ได้ยินเสียงคนซักผ้า แปรงผ้า ได้ยินเสียงกึกกักกึกกักเหมือนปกติ ห้องอื่นๆก็บอกว่าเคยเห็นแบงค์เดินขึ้นเดินลงไปซื้อของข้างล่างเหมือนกัน พ่อค้าลูกชิ้นแถวนั้นก็ยืนยันว่ายังเห็นแบงค์มาซื้อลูกชิ้นอยู่เลย แต่ถามอะไรก็ไม่ตอบสักคำ พอทุกคนมารู้ว่าแบงค์ตายไปแล้วตั้งแต่วันอังคาร ต่างก็หลอนขนหัวลุกไปตามๆกัน หลังจากที่เอาศพออกไปแล้วก็ยังคงมีคนเจอเหตุการณ์ประหลาดอยู่อีก แม่บ้านที่หอพักยังเห็นแบงค์นั่งร้องไห้ที่บันไดทุกคืน แรกๆแกกลัวมาก ไม่กล้าอยู่ดึกๆ หรือมาทำงานเช้าๆเลย กลัวจะเห็น คนที่หอก็เห็นกันหลายคน เห็นมานั่งร้องไห้บ้าง ได้ยินเสียงเดินไปมาในห้องบ้าง จนต่างพากันหลอนย้ายออกเกือบหมดตึก คนที่ร้านอาหารที่แบงค์ทำงานก็เคยเจอเช่นกัน ตอนเลิกงานปิดไฟร้านแล้ว เห็นเหมือนคนมานอนเล่นมือถือตรงมานั่งยาว แล้วไฟส่องลงหน้ามาเห็นเป็นหน้าแบงค์ แต่พอจะเปิดไฟไปดู กลับไม่มีใครอยู่ตรงนั้น มาถึงเพื่อนๆเราที่เล่นดนตรีที่นั่นบ้างตอนที่ยังไม่รู้ว่าแบงค์ตายเพื่อนๆเราบอกว่าจะไป sound check เครื่องดนตรีบนเวทีก็ได้ไปเจอแบงค์อยู่ที่บาร์เครื่องดื่มก็ยังทักทายกันตามปกติอยู่เลยสองสามวันต่อมาพวกเพื่อนๆเราขับรถผ่านหอนั้นก็เห็นรถกู้ภัยจอดและมีคนเยอะแยะพวกเพื่อนเราก็ยังสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นแต่ก็ไม่ได้สนใจจนได้ไปเล่นดนตรีที่อีกสาขาหนึ่งผู้จัดการที่นั่นถามเพื่อนเราว่าออมรู้เรื่องไหมแบงค์ตายแล้วนะออมก็ถามแบงค์ไหนพี่ผู้จัดการก็บอกว่าอ้าวก็แบงค์ที่ทำบาร์เครื่องดื่มไงออมกับเพื่อนๆเราก็ตกใจมากเพราะไม่กี่วันนี้ยังเพิ่งเห็นเพิ่งได้คุยกันที่บาร์อยู่ออมเลยถามว่าอย่างนี้แสดงว่าเพิ่งตายสิเพราะออมยังเห็นแบงค์ที่ร้านนั้นอยู่เลยสองสามวันก่อนผู้จัดการเลยตอบกลับทันทีว่าเพิ่งตายอะไรล่ะตายมาเป็นอาทิตย์ละเพิ่งเจอศพวันจันทร์ที่หอพักนะออมก็ตกใจหนักมากเพราะที่เจอแบงค์วันนั้นคือเจอกันทั้งวงไม่ใช่แค่ออมคนเดียวสรุปว่าที่เห็นและคุยด้วยตอนนั้นไม่ใช่คน ส่วนอุ้มแฟนแบงค์หลังจากแบงค์ตายไปก็จะรู้สึกตลอดว่าเหมือนกับว่าเขามาอยู่ใกล้ๆไม่ไปไหนจนอุ้มกลัวแบบว่านอนไม่ได้เลยเพราะถ้านอนหลับจะฝันเห็นตลอดและก็มักจะเจออะไรแปลกๆถ้ากำลังพูดถึงเรื่องของเขาอยู่เช่นไฟดับบ้างของหล่นเสียงดังบ้างหลังจากเกิดเรื่องเพื่อนๆทุกคนก็ไปทำบุญให้แบงค์สุดท้ายห้องที่แบงค์เคยอยู่อุ้มก็ได้ยกของทุกอย่างให้ใครก็ตามที่อยากได้แต่ก็ไม่มีใครกล้าเอาเลยค่ะจนสุดท้ายมีคนพม่ามาเอาทั้งทีวีตู้เย็นตู้เสื้อผ้าและทราบทีหลังว่าห้องนั้นเจ้าของหอให้คนพม่าคนนั้นอยู่ฟรีตลอดเพื่อเป็นการทำให้คนอื่นๆสบายใจได้ว่าไม่มีผีแล้วและมีคนมาอยู่แล้วเพราะหลังจากเกิดเรื่องหอนั้นคนย้ายออกกันเกือบหมดเหลือเพียงแค่ชั้นหนึ่งไม่กี่ห้อง ส่วนตอนนี้เหตุการณ์คงปกติแล้วเพราะพี่สาวของแบงค์ก็ได้มาทำพิธีเชิญวิญญาณกลับบ้านที่สระบุรีแล้วและเรื่องนี้ก็ผ่านมานานประมาณ ห้าหก ปีได้แล้วค่ะขอไว้อาลัยแด่ผู้ตายในเรื่องและขอขอบคุณแฟนผู้ตายที่อนุญาตให้เอาเรื่องมาลงค่ะ Story by คุณตุ๊กตาชาเรื่องเล่าผีจากประสบการณ์ตรงชาเรื่องเล่าหลอนหลอนชาประสบการณ์เจอผีชาเรื่องหลอนจากประสบการณ์ชาเรื่องเล่าชวนหลอนชาเล่าเรื่องลี้ลับชาเรื่องเล่าผีชาเรื่องเล่าหลอนก่อนอ้วนชาเรื่องสยองขวัญชาไดอารี่ชาเล่าเรื่องผีชาผีอยู่ในรายการ